ดีค่ะ สวัสดียามเย็นค่ะ พอดีวันนี้แม่กิ่งยุ่งยุ่งหลายอย่างก็เลย ไม่ได้ทำคลิปเลย เพิ่งจะมาทำคลิปตอนเย็นเนี่ยค่ะ แล้วก็พอดีมีของมาส่ง วันนี้มีของมาส่งเยอะแยะเลยค่ะ เป็นเสื้อผ้า เสื้อผ้าที่คุณตาคุณยายหมอท่านสั่งมาให้เด็กๆในวันคริสต์มาสค่ะ ท่านสั่งมาไว้ให้เด็กๆใส่ในวันคริสต์มาสน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ ดูนะคะ เป็นทั้งชุดแล้วก็เป็นทั้งหมวกแดงก็มีค่ะ สาวน้อยหมวกแดงก็มี แล้วก็เป็นชุดก็มีค่ะ เยอะแยะเลย สีแดงแดงฤทธิ์ค่ะ แล้วก็กลุ่มนี้ก็เป็นของที่ท่านสั่งมารอบก่อนที่นานแล้วพอดีแม่กิ่งเอามาเย็บ เอามาเย็บตรงไหล่เข้า เพราะว่าเด็กๆใส่ ใส่ตรงไหล่แล้วก็มันมันยืดไป มันใหญ่ไปแล้วมันก็หลุดออกจากหัวได้แม่กิ่งก็เลยเอามาเย็บค่ะ แล้วก็วันนี้ก็มีอีกอันนึงที่มาส่งก็คืออาหารของแม็กซิม่าค่ะ อาหารแม็กซิม่ากระสอบหนึ่ง ก่อนอื่นแม่กิ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณตาคุณยายหมอมากๆเลยนะคะ ที่ท่านได้สั่งอาหารแม็กซิม่ามาให้กระสอบหนึ่งแล้วก็เสื้อผ้าของเด็กๆเนี่ยค่ะ เสื้อผ้าของเด็กๆ เอฟ ซี อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมวันนี้แม่กิ่งทำคลิป เอ่อช้าจัง เนี่ยค่ะแม่กิ่งจะให้ดู พอดีวันนี้แม่กิ่งเกิดเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยค่ะ เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยก็เลย พอดีลากลากจักรจากในบ้านจะเอามาไว้หน้าบ้าน เพราะว่า จะเคลียร์พื้นที่ให้เด็กๆได้มีที่อยู่มากขึ้น จัดระเบียบในกรงอะไรใหม่ค่ะ ก็เลยลากจักรออกมาคนเดียวด้วยความที่ทั้งลากจักรแล้วก็ทั้งห่วงพะวงว่าลูกๆจะหลุดออกมาจากประตูหน้าบ้าน ก็เลยทำให้เอ่อมือไปกับนิ้วนิ้วไปมือไปกระแทก กระแทกกับตรง ตรงขอบประตูค่ะ คือกระแทกแรงมาก จน จนนิ้วแม่กิ่งแบบ หักงอลงไปเลยค่ะ แล้วก็แม่กิ่งก็เลยได้ไปหาหมอ เพราะว่าปวดมาก ไปหาหมอหมอก็เลยเอ็กซเรย์ดูก็คือ ตรงนิ้วนิ้วชี้อะค่ะ ก็คือ เอ่อ แตกแต่ไม่ถึงกับหัก แตกร้าวค่ะ ก็คือแตกร้าวยังไม่ถึงกับหัก แต่ปวดมากๆเลยแม่กิ่งก็เลยไปหาหมอคุณหมอก็เลยใส่เฝือก ใส่เฝือกดามไว้ให้แบบนี้ค่ะ ก็เดี๋ยววันที่ยี่สิบหกคุณหมอค่อยนัดไปดูอีกทีนึงว่ายังไง มันก็เลยทำให้แม่กิ่งได้ทำคลิปช้าวันนี้ค่ะ มัวแต่ยุ่งๆหลายอย่างแล้วก็เพิ่งกลับมาจากโรงพยาบาลก็ ตอนช่วงสักประมาณสี่ห้าโมงเย็นเนี่ยค่ะ แล้วก็เลยไปซื้ออาหารให้กำไรทองด้วย เพราะว่า อาหารกำไรทองเขาก็หมด แม่กิ่งก็เลยไม่ได้ ไม่ได้ทำคลิปเลยค่ะ ก็เลย มาทำคลิปให้ เอฟ ซี ได้ดูเพราะคิดว่าพ่อพ่อแม่แม่ก็คงจะรอ รอดูคลิปเด็กๆกันอยู่ว่าเป็นยังไง แต่อันนี้แม่กิ่งยกอาหารของแม็กซิม่าขึ้นมาโชว์ไม่ได้นะคะ ก็เลยแค่บอกกล่าวให้ให้ทราบว่ามีอาหารแม็กซิม่ามาส่งด้วยค่ะวันนี้แล้วก็เสื้อผ้าของเด็กๆเนี่ยค่ะ แม่กิ่งก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณตาคุณยายหมอมากๆเลยนะคะที่ท่านได้เมตตาเด็กๆครอบครัวตระกูลทองเสมอมายังไงแม่กิ่งก็ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะสุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูเด็กๆกันต่อค่ะ ดูเด็กๆกันต่อว่าพวกเขาเป็นยังไงกันบ้าง ดูมิ้วน้อยของเราเล่นกันนะคะ สนุกเขาล่ะ เล่นที่ลับเล็บเนี่ยฮะ พังที่ลับเล็บของแม่เนี่ยเป็นโพรงเลยค่ะ ไส้หายใช่ไหมลูก แล้วก็มุดลงไปเล่นข้างในนั้นค่ะ สนุกสนานมากเลยเสือน้อยทั้งหลายเนี่ย ฮะ วัยรุ่นฟันน้ำนมเนี่ย ดูพวกเขาและเพลินค่ะ ดูพวกเขาและเพลินสนุกสนานกัน <laughs> พ่อพ่อแม่แม่เห็นเด็กๆเล่นกันแบบนี้คงจะยิ้มตามนะคะดูไปยิ้มไปค่ะ มีความสุขน่ารักมากมาย ตอนนี้เท่าที่แม่กิ่งสังเกตตอนนี้เอ่อสตังมาเล่นกับสายฟ้าแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้สตังมาเล่นกับสายฟ้าแล้ว ตัวเล็กตัวเล็กมุดมุดไปในโพรงได้ค่ะ มุดเข้าไปในโพรงได้ อีกคนก็เนี่ยค่ะเล่นไปแล้วก็วิ่งเข้าไปกินในกรง กินอาหารในกรง กลุ่มนี้ก็เล่นเล่นสนุกสนาน พี่ๆก็เอาแต่ทะเลาะกันค่ะ พี่ๆเอาแต่ทะเลาะกัน ดูมิ้วน้อยดีกว่านะลูกนะ ดูวัยรุ่นฟันน้ำนมเล่นกันดีกว่าครับ <coughs> โทษค่ะ แล้วนี่จะปีนไปไหนจะปีนไปไหนจะปีนไปหาพี่ทองก้อนน่ะลูก เหมือนประมาณว่าเล่นเห็นหางพี่ทองก้อนค่ะ เห็นหางพี่ทองก้อนในวัยอยากจะปีนไปเล่นหางพี่ทองก้อน ไปลูกไปพี่ทองก้อนใจดีให้เล่นนะ นะมันจะปีนทางไหนล่ะแม่หนูจะปีนทางไหนได้ถึงจะขึ้นไปหาพี่ทองก้อนได้ ดูนะคะ ดูความพยายามของเขา ด้วยความที่อยากเล่นหางพี่ ดูว่าเขาจะปีนขึ้นไปได้ไหม จะมีความพยายามแค่ไหน ปีนไม่ได้ค่ะ กลับมาดีกว่าแม่ หนูปีนไม่ได้กลับมาเล่นกับพี่ๆน้องๆดีกว่า แก๊งฟันน้ำนม อ่าสายฟ้าเล่นกับน้องลูก สายฟ้าเล่นกับน้อง แต่สายฟ้ามุดเข้าไปไม่ได้นะ สายฟ้าตัวใหญ่ ดูดู <laughs> จะมุดลงไปทั้งสองค่ะ มุดลงไปทั้งสอง จะเล่นมุดโอ่งเหมือนบ้านผีปอบเหรอลูก ฮะ โอ้ จะเล่นมุดโอ่งเหมือนบ้านผีปอบเลย มีข้างในอยู่แล้วนะคะ คนหนึ่ง คนหนึ่งก็จะมุดลงไปอีก ดูเขาดูเขา อันนี้คนที่สาม อ่ะ คนที่สาม อ่ะ จะมุดยังไง จะมุดยังไง น่ารักน่าเอ็นดูค่ะ ความไร้เดียงสาของเด็กๆ ดูแล้วก็ทำให้เรามีความสุขได้ เพลิดเพลินได้ มีรอยยิ้มตามกับพวกเขาที่เขาเล่นกันอย่างไร้เดียงสาค่ะ ของแมวน้อย อืม พี่ทอง พี่สายฟ้า พี่สายฟ้าก็รักน้องมากมาย เล่นกับน้อง หยอกน้อง น้องก็ตามนะคะ พี่ไปไหนน้องก็ตาม แล้วก็พี่ขึ้นข้างบน น้องก็วิ่งขึ้นตาม บาง บางคนเวลาพี่แกล้งก็จะมีเสียง แต่บางคนก็จะไม่มีเสียงแบบนี้ค่ะ วันนี้ยังไม่เห็นสตูลมาเล่นกับน้องนะคะ สตูลยังไม่เห็นมาเล่นกับน้อง แต่ว่ามีแต่สตัง สตังมาเล่นกับน้องอยู่ค่ะ สตังกับสายฟ้า ดูเด็กๆเล่นไปเพลินๆนะคะ ดูความน่ารักสดใสของพวกเขาเล่นกันค่ะ ปกติเขาจะมุดโอ่งกัน อันนี้หนูมุดอุโมงค์ใช่ไหมลูก ฮะ อันนี้หนูมุดอุโมงค์กันใช่ไหม เดี๋ยวนะคะ <laughs> แม่คุแม่กิ่งคงจะเอาไว้อย่างนี้ให้เด็กๆเล่นกันค่ะ เล่นไปด้วยรับเล็บไปด้วย ดูท่าเขาเล่นกันแล้วมีความสุขมากมายค่ะ <coughs> โทษค่ะ